ทำอะไรอะพี่
โอ้โห บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งไกลจะพลาดได้ไง มันก็ต้องมาเรียนกับคนเก่งๆสินะครับวันนี้อยู่ที่อเมริกานะครับที่นิวเจอร์ซีย์นะครับก็พลาดไม่ได้ที่ต้องมาหาพี่แก่นนะครับ แก่นศักดิ์ ส.เพลินจิตนะครับพลาดไม่ได้ต้องมาขอความรู้มาขอวิชาเพิ่มเติมนะครับ คือเราก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็ต้องมาขอความรู้จากคนที่เก่งที่เป็นแบบปรมาจารย์จริง ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ต้องมา พึ่งพี่แก่นแล้วล่ะครับ ต้องมาขอวิชาเพื่อไปต่อยใน ONE Championship นะครับ เพื่อไป เรียกศรัทธาขึ้นมา มา let's do it พี่แก่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พี่แก่นมาผมมาขอวิชาจากพี่แก่นหน่อย
โอเค ได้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 เนาะได้ได้เลย
ขอวิชา
ก็ กติกาคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ครับ
ก็มีแต่เตะกับต่อย
ใช่ครับ
ส่วนมากเตะกับต่อยอันนี้นะฮะวันนี้พี่ก็จะสอนในเทคนิค นิดๆน้อยๆแต่ใช้ได้ผล
ครับ
โอเค
ยังไงต้องรบกวนพี่แก่นด้วยนะครับวันนี้
อันนี้รู้ง่ายๆเลยพี่เคยนะ
แล้วเดี๋ยวบอกว่าจริงผมอะตั้งใจจะมาหาพี่แก่นคือบ่อยมากอยากมาเรียนกับพี่แก่นคือนานมากจริงๆอะเคยส่งข้อความหาพี่แก่นนะครับเมื่อหลายปีก่อนว่า
เคยพูดกันอยู่
ช่วยสอนผมได้ไหมขอเทคนิคทางผ่านวิดีโอได้ไหมอะไรเงี้ยจะเป็นการคุยกันผ่าน Facebook แล้วก็ขอวิดีโอผ่าน Facebook ว่าขอเทคนิคดีๆจากพี่แก่นว่าถีบยังไงเตะยังไงคือพี่แก่นก็จะทำการสอนผ่านวิดีโอแล้วก็ส่งไปผมที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยเป็นครั้งแรกของผมที่ได้เจอพี่แก่นจริงๆนะครับ ก็เลยพลาดไม่ได้ที่ต้องแบบบินมาหาพี่เขามาขอวิชาจากพี่แก่นนะครับ
โอเคครับ
โอเค
เทคนิคแรกก็อย่างที่พี่เคยสอนผ่านวิดีโอและส่งให้เพชรดู
ทีบ
ลูกถีบมันไม่ใช่ลูกถีบธรรมดา มันเป็นลูกหลอกลูกหลอกก็ถีบ
มันไม่ธรรมดา มันมีพิเศษด้วยเหรอครับ
ลูกหลอกถีบไงหลอกถีบมันก็คือมันเหมือน basic มากลูกนี้มันเหมือน basic มากเพชรก็น่าจะเคยใช้อยู่แต่พี่มีเทคนิคนิดบิด ทุนทำให้มันแรงแรงขึ้น
โอเคครับ
มีความรุนแรงขึ้น มวยซ้ายมวยขวา มวยซ้ายมวยขวาเพชรมวยซ้ายพี่มวยขวา
ซ้ายครับ
เพชรจะเตะซ้ายตลอดเวลาอยู่แล้วพี่ก็จะเตะขวาตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อย่างเพชรเตะครั้งแรกอย่างพี่ที่เคยสอนบอลเนี่ย เพชรเตะมาปุ๊บ แล้วเขาจะยกบังหรือว่าจับขาเลยแล้วแต่
ใช่ครับ
เนี่ย การเฟกถีบเนี่ย มันมีเทคนิคนิดบิด มันนิดหน่อยเทคนิค เพชรต้องหลอก ด้วยเอว
การใช้เอว
หลอกด้วยเอว ไม่หลอกด้วยขาอย่างนี้มันช้า
โอเคมันช้าเอ้าอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ได้แต่มันช้า
อ๋อช้า
มันช้า
โอเค
เพชรบัง ลูกเอวพี่ เอ๊ะ
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
บังปั๊บ
เออ
ดูเอวพี่นะปั๊บ
เออ ผมก็จะเตะเมื่อกี้นี่
ใช่
นึกว่าจะโดนเตะ โอ้ย โอ้ย ต้องบิดเอวเยอะใช่ไหมครับ
บิดเอวนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า
ดูพี่
เออ
แขนเนี่ยไปหมด
ขอกลับด้านได้ไหมครับขอกลับด้านขอสลับตำแหน่งกันสลับตำแหน่งกัน
เช็ค
อ่า
แขนไปหมดนะ
อ๋อต้องสวิงหมดอันนี้เพื่ออะไรครับ
แขนไปหมด เอ้าก็เหมือนเราหลอกเตะไง
อ๋อปกติผมก็จะถีบแค่นี้เอง อันนี้ต้องเหวี่ยงหมดเลย
ใช่ดู
อ๋อ
เวลา
เออ
เตะครั้งแรกดูแขนพี่ เวลาเราหลอกถีบ ที แขนนี่ไปหมดเลยเห็นไหม
อ่า
เหมือนกับเราเตะแหละเหมือนกับเราเตะ อู้ เอ๊ะ แขนอย่าไปอยู่งี้
ครับอ๋อ
ถ้าเราจะหลอกให้ได้ผลก็เอาแขนลงเหมือนเตะ
ต้องสวิงหมดเลยนะครับ
เตะมา
อู้เว้ย
โอ้
อู้เว้ย
ได้ละ มา พุชฮะ
อู้เว้ย อู้เว้ย
อู้ฮะ target that's it มา
โอ้ย โอ้
อู้
ย
เวลาเรา ทุกจำไว้เลยนะบอลด้วยนะเพชรด้วย เวลาเรา set up เนี่ย แล้วเราจะหลอกเนี่ยเราต้องทิ้งเวลาไปหน่อย
อืม
ทิ้งเวลาสักนิดหนึ่ง สัก3 วิเขา inside 1 2 3 go เนี่ยพี่จะโชว์ให้ดูป่ะคลิก1
อืม
2 3ปุ๊บ นะ ไม่ใช่ว่าเตะปุ๊บแล้วหลอกปั้งไรเว้ย ใช่ป่ะ
ครับ
ต้องทิ้งเวลาสักหน่อย ทิ้งเวลา3 วิ
อืมเพื่อหลอกเขาใช่ไหมครับ
แล้วก็ go คลิกมาปุ๊บ บอกเราปั๊บ
เออ เออ
ได้สิ ได้ไหม
ครับ
โอเคอันนี้เป็น เหมือน basic มาก basic มากสมัยพวกรุ่นพี่รุ่นบอลบอลก็ยังใช้อยู่
ครับ
แต่จะใช้ยังไงให้ได้ผลนั่นเอง
เวลาผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับก็ยังใช้ได้ผลกันอยู่
จะใช้ไงให้ได้ผลนั่นเอง เราจะหลอกยังไงให้สามารถที่ได้ผลนั่นเอง ก็อย่างที่พี่บอกหลอกไม่ได้แขนเราลงเหมือนเตะ หลอกทีบไอเอว ไปหมดอ่ะ
แล้วจังหวะการถีบขาหน้าถีบไปให้แบบได้แบบประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับถ้าใช้ขาหน้าครับ
ถีบขาหน้าคู่ต่อสู้ใช่ไหม
ไม่ถีบขาหน้าเราครับมันถีบไปข้างหน้าครับ
อ๋อ
ใช้ขาหน้าถีบครับ
ถีบขาหน้า มันอยู่ที่ว่าเรา defending or attack เขาจู่โจมมาแล้วเราจู่โจมเขาท่านเอง
เราdefend ครับ
defend
ถ้าเกิดผมเคาน์เตอร์
การป้องกัน
โอเค
อย่างพี่ก็คือเหมือนเพชร
defense คือการป้องกันนะครับ
ครับ
คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเอาถีบขาหน้าใช่ไหมปั๊บ
โอ้ ครับ
เนี่ยเพชรพยายามไม่ ให้ขามัน
ทำยังไงให้มันดูแบบเหมือนรุนแรงแล้วดูแบบดูมันแข็งแรงหรือ balance ดีครับมัน
balance ดี
มีเทคนิคไหมครับ
balance you have เพชรต้องยืนยืนเท้าแบบนี้
ยืนขาขวางใช่ไหมครับ
ยืนขาขวางแบบนี้ แล้วก็ถีบ ฮะ ถ้าเพชรยืนแบบเนี้ย
อือฮึ
balance ไม่ดี no balance
โอเค โอเค โอเค
see
โอเคครับ
and then turn hip เอว บิดเอวนิดหน่อย บิดเอวนิดหน่อย and แรกๆเพชรยืนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาเพชรถีบสิ
ผมยืน อ่าปกติผมใช้ขา45องศาคือเสียง45องศาที่ให้ยืนแบบยืนเต็มเท้าคือ 90 เลย
เต็มเท้าเต็มเท้า
แล้ว hip ก็คือเป็น hip square line ตรงเลยอ่า
ถีบปุ้ง move back
จะเดินเข้าไปต่อยนะครับ
เพชรถีบเพชรถีบพี่
โอเค ชู
ฮะถีบ
ชู
ฮะ ถีบ
ชู
ฮะ move back move back ถีบ
ชู
ตุ้มฮะ move back ถีบ
ชู
ฮะ แค่ถีบขาหน้าขาเดียวเนี่ย สามารถที่จะจู่โจมเขาได้ด้วยลูกหลอก ถีบปุ๊บสิ
ตกใจ
fake
ตกใจ
หลอกลูก
โดนหมัด
อ๋อมีหลอก
หลอก
เต็มๆ
มีหลอกหลอก
ลูกหลอกไง
โดนหมัดเต็มๆนะครับดูดิ
เมื่อกี้มันตกใจเมื่อกี้ตกใจ เมื่อกี้ตกใจ
ถีบ ขาเต็ม
ทีบ
หลอกปุ๊บสิ ต่อยคิกบ็อกซิ่ง more punching มันต้องต่อยอยู่แล้วมันใช้ศอกไม่ได้
ใช่ครับ
เพชร move back ถีบ
อุ้ย
ถีบ
อุ้
ปุ้ง
ย
หลอกปุ้ง
อ่าอือ
ถีบ
อืออือ
ปุ้ง fake ถีบ จะจำไว้เลยเวลาถีบแบบขาต้องยืนแบบนี้
ให้มัน balance ดีใช่ไหม
ให้ balance ดี
อ๋อปกติผมจะยืนแบบนี้
ให้ balance ดี
มันก็พลังแล้วก็ balance มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ให้ balance ดี เราก็จะ
อ่า
turn จับ
เอวใช่ไหมครับก็จะดูแข็งแรงกว่าแล้ว
เอว บิดเอวหน่อย
balance ดีกว่า
เข้ามาเข้ามาบัก เซ่
อ่า
turn ออกเอียงนิดหน่อย
ครับ
เอียงนิดหน่อยถ้าดูนะสังเกตเทปของพี่มาศสามารถถีบ เจ๋งอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
อืม
ทำให้เข้าหลักแน่นคน
อ๋อ
หนึ่งที่สามารถ ที่ถีบได้ดีที่สุด ก็คือพี่มาศเนี่ย
ไม่สามารถนะครับ
เข้าใจป่ะ
ครับ
ยืนเท้าแบบนี้ แล้วก็เอี้ยวตัวไปหน่อย First ครั้งแรกต้องยืนแบบนี้
ครับ
เวลาถีบก็
อ่า
บิดข้อเท้า and turn and เอวบิดเอวนิดหน่อย
ครับผม
Move back โอ้
อู้ ย
That's it มา
อู้
อู้มา
ย
มา
อู้
อู้มา that's it มา
ย อู้
อู้ fake punch ปุ๊บ
ย เอ้ย
ฮะ ถีบ
อู้
ถีบ
ย
fake ก็
เอ้ย
จำได้นะ
โอ้จำได้ครับ
อันนี้มันเทคนิคง่ายๆเองทำให้ balance ดี แล้วก็ลูกหลอก ข้างซ้ายลูก your hand ไปหมดเลย hand เนี่ย
ครับ
พุช นี่เพชรเห็นไหมเห็นพี่หลอกป่ะ
ครับ
เช็คปูมครับปึ๊บ เห็นไหม
โอ้
hand ไปหมดเลยลูกถีบ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แก่นมากๆเลยนะครับ ก็ สมกับที่ผมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาพี่แก่นนะครับ วันนี้ก็ได้เทคนิคเยอะเลยทั้งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองคือรู้อยู่แล้ว แต่จริงๆพอมาเรียนคนที่เก่งจริงๆเนี่ยคือเทคนิคคือมันเยอะมาก มันมีทริคเล็กน้อยที่เราเนี่ยยังพลาดไปไงก็ต้อง ขอบคุณพี่แก่นนะครับ ที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับน้องยินดีครับยินดีครับ